สตาร์ทดิสตาร์ทดิสตาร์ทสตาร์ทดิสตาร์ทสตาร์ทดิสตาร์ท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 ดิสตาร์ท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 ดิสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
มึง
สวัสดีครับ กลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ episode เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาเดินงาน Bangkok International Motor Show นะครับ ครั้งที่ 43 นะครับ จะมาพาเพื่อนๆดูว่าครั้งเนี้ยมีบูธอะไรมาโชว์บ้าง มีรถอะไรเจ๋งๆบ้าง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ พี่ Draft Draft Eugene ครั้งที่แล้วคือเอามาออกด้วยกันที่ไป Audi
ครับ
ไปกดฝากไปกดติดตามพี่ Draft ด้วย
ดราฟยูจีนนะครับ
โอเค กลับบ้านได้
โอเค สวัสดีครับเจอกันครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ล้อเล่นกลับมากลับมา ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาดูงาน Motor Show กับพี่ดราฟนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ CLS 53นะครับ AMG ก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นที่เราหารถกันใช่ปะคันนี้มันด้วยราคาที่อยู่ที่5ล้าน5ไอตัว RS4 มันอยู่ที่5ล้าน89 ซึ่งราคามันก็พอๆกัน มันก็โอเคได้ 4 ประตูเหมือนกัน แต่อันนั้นอาจจะได้เปรียบตรงที่มัน practical กว่า ตรงที่มันสามารถเก็บของข้างหลังได้อะไรเงี้ย ตัวนี้มันตัว facelift นะครับ มันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ แต่ที่สำคัญนะที่ชอบมากๆเลยคือมันมี drift mode อะคือรู้ใช่ป่ะว่าตัวนี้มันเป็นขับเคลื่อน4ล้อ
รู้ครับ
รู้ได้ไง
ผมไปทำการบ้านมาครับ ก่อนที่จะมาวันนี้นะครับ แล้วก็คือมันจะมี drift mode ทำให้มันเป็น performance อะไรก็ไม่รู้กับล้อหลัง
<laughs> คืออย่างนี้มันสามารถ activate drift mode ได้คือมันจะตัดให้ขับเคลื่อนแต่ล้อหลังอย่างเดียว มันจะได้ drift ได้
ถ้ามันไม่ใช่ facelift ก็คือทำไม่ได้
ใช่ แล้วมาดูนี่คือแน่นอนนะครับ ทรงดีไซน์มันก็จะออกสปอร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ประตูอ่ะก็เป็น frameless ด้วย รถสมัยเนี้ยถ้าดีไซน์สปอร์ตไม่สปอร์ตนะ ดูจากที่ประตูนะ เป็นดีไซน์ที่แบบผมว่าสวยมากๆ interior ข้างในสวยแบบมีแบบลายคาร์บอนไฟเบอร์มี Alcantara steering wheel หน้าจอก็ใหญ่ ก็ถ้าคิดจะซื้อจริงๆ เดี๋ยวคงต้องไปต่อเขาเยอะๆหน่อย <laughs> คันนี้ก็โอเคนะ GLC
อันนี้เราก็อยากได้เหมือนกัน
43 you อยากได้
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดูเหมือนจะ practical ที่สุดแล้วขนของก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
practical คันนี้จะเป็น SUV แบบ mid size อะมันจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น 43 เครื่องคันนี้แรง
มันกินน้ำมันปะ
แน่นอนนะเครื่องมันแรงกว่าเลยปกติมันกินน้ำมันกว่า ถ้าเราขับเหยียบไปเยอะลากรอบไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะกินน้ำมัน อันนี้คือราคาที่เขาตั้งคือ5ล้าน1
อ๋อก็คือแปลว่าต่อได้
ต่อได้อีก
เยอะปะ
บอกก็มาจาก The One You Know นะครับรถราคาพิเศษ
นี่ สรุปแล้วราคาเพิ่มเฉยเลยงงเลย
<laughs> พี่ดับลองขึ้นไปนั่งดู
เออ
เดี๋ยวอาจจะเป็น passenger ข้างหลัง
เขาคงไม่ให้สตาร์ทจริงๆใช่ไหม
สตาร์ทได้แต่
ถามจริง
you ต้องซื้อเลยไม่งั้น you ต้องเสีย10,000อ่ะ fun fact นะครับจะบอกว่าถ้าเราลองสตาร์ทรถคันไหนก็ได้ในงาน Motor show เนี่ย you จะโดนปรับ 10,000 บาท
ก็คือเพราะมันจะกลายเป็นรถมือสองอย่างนี้ปะ
ไม่ใช่ เพราะว่ามันเหม็น
ถามจริง
<laughs> เออ you ลองสตาร์ทดิ ไม่เป็นไรไหนๆก็ซื้ออยู่แล้ว
<laughs> แม่ง เมื่อกี้เกือบไปหลายรอบแล้วแล้วไม่รู้ว่ามันกวนตีนหรือมันพูดจริงเนี่ย
<laughs> ไม่เขาไม่ทิ้งกุญแจไว้ในรถหรอกไปเดี๋ยวเดินไปดูคันอื่นก่อนดีกว่าเสียเวลาพูดมาก <laughs> ถ้าอยาก practical นะคันนี้ ได้เลยคันนี้เป็น GLE 53 นะครับ you จะขนลูกขนแบบเมียน้อย you ขนอะไรอย่างเงี้ย
มีประมาณ5-6คนนั่นเออ5-6คนก็ได้อยู่เนาะ
5-6คนได้
เมียน้อย5-6 คน
คันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรงนะแบบเป็น GLE คือดูข้างหลังมันจะใหญ่มันจะใหญ่ขึ้นมาไปสบายปะ
สบายครับ
เราเดินไปดูดีกว่าเอ้ยอีกคันหนึ่งคันนี้จริงๆแล้วเรียกว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาแบบ SUV ของ Mercedes แล้วมันคือ GLS
ใหญ่กว่าอีกเหรอเมื่อกี้
อันนี้ใหญ่กว่านี้
Oh my god what
ถ้าไม่ลงพวก G-Wagon G-Class พวกนั้นนะราคาสติกเกอร์นะ6,629,000ก็ตอนนี้อยู่ที่บูธ Rolls Royce นะครับนี่เราดูว่าเจอใคร <laughs> ฮัลโหลเจอพี่ไบค์นะ
ฮัลโหล
ดาราประจำช่อง Life of Car BAK นะครับ
ไม่ขนาดนั้นครับ
วันนี้เสี่ยไบค์มาจัดอะไรครับ
ไม่จัดอะไรครับมาดูอย่างเดียวครับ
ดูพริตตี้ครับ
ดูรถครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดู Cullinan กัน interior แบบสีม่วงใครที่สนใจแต่ดีนะครับ <laughs> เบาะนิ่มมากพี่ดอบลองขึ้นมานั่งนี่ดิ
Oh nice รู้สึกรวยครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะผมเคยรีวิว Ghost ไปแล้วนะครับได้ความรู้เรื่อง Rolls Royce เยอะมากไปกดดู <laughs> คือทุกอย่างคือ custom made เลยอะคือไม่ว่าเราจะเอาเป็น starlight ข้างบนแต่อันเนี้ยไม่มีอันนี้จะเป็น glass roof นะครับคันเนี้ยสเปคมาแบบให้ดูแบบ stylish มากเลยไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากแต่ว่าเน้นแบบสี interior มันสีม่วงรุ่น Cullinan เนี่ยก็จะเป็น SUV ของทาง Rolls Royce นะครับคือ Cullinan เนี่ยเป็นชื่อของเพชรที่แบบเม็ดใหญ่ที่สุดเขาเลยมาตั้งชื่อในรุ่นที่มันใหญ่ที่สุดของ Rolls Royce นะครับไหนพี่ไบร์ทนั่งข้างหน้าดิพี่ไบร์ทนั่งหน้าเหมาะกับเสี่ยไบร์ทสุดๆ
หนังนี่เป็นแบบ Saffiano
Saffiano เพิ่งรู้นะเนี่ยศัพท์ใหม่
มันแพงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> interior สีม่วงใช่ปะแล้วพี่ไบร์ทใส่เสื้อ Versace นี่แบบเข้ากันมาก <laughs> คือพูดเลยโคตรป๋าชอบป่ะพี่ไบร์ท Cullinan
ชอบแต่ไม่มีตังค์ซื้อครับ
แน่เอาอีกแล้ว
อันนี้กี่ล้านอะ
40 นิด
มาดูข้างหลังได้ก่อน
Oh nice
เมื่อกี้เสียงแก๊กนิดนึงนี่ตกใจอยู่นะเป็นไรเพราะว่า <laughs> เวลาเปิดมันจะเปิดข้างบนแล้วเปิดข้างล่างอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะมานั่งได้สมมติอยู่ไปปิกนิกเลยอะไรอย่างเงี้ยไปเดทกัน
เฮ้ยเฮ้ยหักแล้ว
อ่า
ไม่หัก <laughs> คือเวลาสมมติว่าเราอยากไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เราสามารถใส่ seat ตรงนี้ได้ด้วยเป็นที่นั่งแล้วก็จะมีโต๊ะกลางอยู่นี่นะครับ
มีโต๊ะกลางด้วยเหรอวะ
คือแบบ ใช่คิดดูดิพาสาวไปเดทนะครับนั่งใน park แล้วก็แบบจิบแชมเปญ คือเดี๋ยวก่อนขอเบรกนิดนึงคือที่เราต้องถือโทรศัพท์เนี่ยเพราะไอ้ไมค์ Saramonic นี่ห่วยมากเลยเวลาแบบเดินข้างในนะคือมันโดนสัญญาณรบกวนเยอะมากเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะขาดขาดสัญญาณขาดขาดเลยต้องใช้ iPhone อัดนะครับคันต่อไปที่จะมาให้ดูนะครับคือ Rolls-Royce Ghost Black Badge นะครับเป็น Top of the line ของ Ghost คือแต่ละรุ่นเนี่ย Cullinan ก็จะมี Black Badge แล้วตัวเนี้ยก็เป็นรุ่น Black Badge ซึ่ง grille ข้างหน้าสีดำ Spirit of Ecstasy สีดำพอมันเป็นBlack Badge จะเห็นว่าเป็นโลโก้
Infinity
ใช่เป็น Infinity อย่างนั้นอ๋อแล้วก็มี Coach Line รู้ป่ะอันนี้คืออะไร
สี
มันไม่ใช่สีธรรมดา มัน hand paint มันมีแค่คนที่ paint ได้แค่ 2 คนที่โรงงานโรลส์รอยเป็นพ่อลูก เขาจะใช้มือเนี่ย paint คือด้วยความที่เขาใส่ใจในรายละเอียดมาก อยู่เห็นป่ะ
เออ
ลายมัน sharp มาก มันแทบไม่รู้เลยว่าเป็นมือคน paint
อ๋อต้องจ่ายเพิ่ม
ต้องจ่ายเพิ่มแน่นอนทุกอย่างในเนี้ยต้องจ่ายเพิ่มเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดู แน่นอนนะครับเป็น effortless door ถ้ามึงจะปิดอยู่กดอย่างนี้ ดันเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือต้องกดแบบนี้
ใช่ แต่ you ลองเปิดดูลองดึงลองดึงดู ดึงดึงออกมา effortless นะออกแรงนิดเดียว
อ้าวโอเคก็ถูกแหละไม่ได้ผิด
จะบอกว่า you ยังสามารถ custom you จะเลือกเป็นลายไม้อะไร เอาไม้บ้าน you ยังมาได้เลยเชื่อปะ custom ได้ถึงขนาดนั้นเลย
อืม
แต่ที่จะให้ดูนี่ คือแน่นอนคันนี้มี option เป็นจอทีวีด้วยนะครับ คือมันสามารถดูได้หลายอย่าง มีพอร์ต HDMI อยู่ PlayStation มาต่อได้เลย
GTA
เออใช่ไง <laughs> you ลองปิดประตู you อาจจะเอื้อมไม่ถึงใช่ปะมันมีปุ่มอย่างนี้ you กดค้างต้องกดค้าง
อันนี้เป็น option ปะ
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้เลย
โอเค เอ้าโอ้โห
กดกดกดให้สุดกดเลย
Oh my god
นี่แล้วพอ you เปิดใช่ปะกดเปิดครั้งหนึ่งดึงครั้งหนึ่งโอเค ปล่อยแล้วก็ดึงแค่ดึงเฉยๆนะ
โอ้
effortless ปะมันเปิดประตูให้เอง คืออันนี้ก็เป็นหน้าจอ touch screen you จะเอาปิ่นโตมากินข้าววันนี้ก็ได้
ระดับนี้เขาไม่กินปิ่นโตกันวะ
โอมากาเสะ box เหรอ
เออโอมากาเสะ box
you ดึงอันนี้ออกมา คือแน่นอน you สามารถ control จอ you อะไรเงี้ย จากตรงนี้ได้เลย นี่ สามารถสั่งให้ตรงนี้เป็นตู้เย็นยังได้เลย
God seriously
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง
แน่นอน เออ มาดูข้างหลังก่อน ด้วยความที่เป็น black badge เนี่ย ทุกๆอย่างที่เป็นโครมอ่ะ มันกลายเป็นสีดำหมดเลย แต่จะบอกว่าพื้นที่เก็บของอ่ะเยอะมาก เดี๋ยวเราไป Aston Martin กันบ้างดีกว่า คันนี้แบบข้าวอย่างนี้แล้วกัน อ่ะโอเค คันนี้คือ Aston Martin DBX คือเป็นรุ่น SUV ของ Aston Martin you คิดว่าอย่างเงี้ยเท่าไหร่
15 ล้าน
ผิด 19.9 สตาร์ท แต่คันนี้สเปคอย่างนี้เลย ขาย 21.9
มันมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา
ก็ option ข้างในไม่ว่ารถซูเปอร์คาร์รถอะไรพวกเนี้ย you สามารถ custom ได้แทบทุกอย่างเลยแบบพวกแบบว่าตรงกลาง center console สีอะไร option เนี่ยเสียตังค์หมด คันนี้ให้ทายคันนี้เท่าไหร่
18 ล้าน
ผิด 16 ล้าน
เฮ้ย
เอ้ย 15ล้านดีกว่า
รถฝันของผม อ่ะเห็นไหม
พูดผิด 15 ล้าน แม่งยูทูบเบอร์กะโหลกอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ขึ้นได้ เขามาไล่แล้วเขามาไล่แล้ว
ถามจริง
บุญเลน <laughs> คันนี้เป็นเครื่อง V8 นะครับ เป็นเครื่อง AMG ด้วย
ถามจริง
จริง
ไม่เก๋แล้ว ไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบเบนซ์
ไม่ชอบเป็น แต่คันนี้ตัวรถเดิมเป็นสีขาว คันนี้เขา wrap
อีกแล้วเหรอ
หลังคาน่าจะ wrap เป็นสีดำแล้วเนี่ย wrap หมดเลย ต่อไปเราไปเดินดูบูธ Maserati กันดีกว่า คันนี้เป็น Maserati Levante เป็น SUV ของทาง Maserati แต่ทำไมถึงมันเหลืองยัง
อ๋อเออว่ะเนาะ
ใส่ wrap ใส่แล้วก็อันนี้เอาออกก็นี่มี wrap อยู่ เอามาดูนี่ก่อนดีกว่า มาดูนี่ก่อน ให้ you มาทายราคาดีกว่า ให้ทาย Maserati Ghibli คันนี้เท่าไหร่ ให้ดูก่อน ดูเปิดดูภายใน
Maserati อ่ะคู่แข่งใครก่อน
Porsche Panamera
อ๋อโอเค Porsche ระดับ Porsche เราว่า12แหละ
ด้วยความที่เป็น Maserati ใช่ปะไม่ถึงครับ
8เหรอ
6 ล้าน 2
อ๋อโอเคโอเคเราได้รางวัลว่าถ้าเกิดเราตอบถูกอะแบบอย่างนี้ไปเดาคันนั้นกัน
ได้ ได้
อ่ะ
เอางี้ถ้า you ทายถูกซื้อให้เลยแต่ถ้า you ทายผิด you ซื้อให้
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวมาดู Maserati MC20 นะครับ เป็นรุ่นแบบซูเปอร์คาร์ของ Maserati เลยก็เดี๋ยวจะบอกสเปคตัวรถก่อน
อ่า
คันนี้เป็นเครื่อง V6 เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี คันนี้ทำ0ถึง100ได้ 2.9 วิเอง
อืม
ก็คือเป็นตัวเลขซูเปอร์คาร์ง่ายๆโอเค เมื่อกี้ทายว่าเท่าไหร่นะคันนี้
20 ล้าน
ไม่ แล้วก็ผิดอยู่ดี เพราะมัน 22
ใครจะไปตรงเป๊ะขนาดนั้นวะ
ตอนแรกอยู่ทายว่าเท่าไหร่
16
16 ล้าน
15 16ประมาณนี้
22 ล้าน
อืมโอเคโอเค
ไปเดินต่อไม่มีตังค์ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ พาไปดูที่บูธ Audi เราเพิ่งไปดู Audi เองล่าสุด
เขาก็คงจำได้แหละคิดว่าเขาจำได้หรือเปล่าก่อน
ไหนๆจะไปทักชื่อจำชื่อทุกคนได้เปล่า
มึงอาจจำได้เปล่าก่อน
จำไม่ได้
เราจำได้คนเดียวโยโกะ
จำไม่ได้อ่ะเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ไอรีน <laughs> สวัสดีครับจำได้อยู่เนาะ
คนนี้ชื่ออะไร จำได้เปล่า
จำโยโกะได้
อันนี้ไอริน
ไอรินเราเล่นจำได้อยู่ครับไอรินกับส้มโอถูก
ไอรินกับออย
อันนี้ส้มโอมาจากไหนคราวที่แล้วมีส้มโอด้วยเหรอ
มี
เอา
อ้าวมี
เอา
ส้มโอกับโยโกะอีกรอบหนึ่ง
อ๋อไม่ต้องเล่นแล้วเดี๋ยวพี่เขาต้องทำงาน
เธอพี่ต้องทำงานใช่ไหมวันนี้อยู่กับรถอะไรครับเนี่ยเอ้ย
อาดี้ทีทีค่ะ
ห้ามมองครับ เอาที่ทีเขามาอยู่ตรงนี้
เออ
RS อยู่ด้านในเลยนะ
ไออยู่ด้านใน
ไม่ต้องดูหรอกไม่มีตังค์ซื้อครับ
ไปเดิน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 เข้าไปขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคเดี๋ยวกลับมานะคะขอบคุณนะครับโอเคแล้วนี่คืออะไรอ่ะดู futuristic มาก
ใช่ตัวนี้เป็น Audi e-tron นะครับ เป็นไฟฟ้า 100% ถามว่าตัวนี้ออกมามันจะมาชนกับอะไร จะชนกับไอ้ Porsche Taycan คันนี้ราคาอยู่ที่6.5 ล้านนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่คันนี้ที่เราดูวันนั้นที่เราลองอัดหลายๆหลายๆคนเนี่ย คันนี้เป็นAudi RS7 คันนี้ดูไปแล้ว ถ้าใครอยากไปดูคันนี้นะครับ ก็ไปกดได้นี่ เดี๋ยวเราเดินบูธอื่นต่อ
เอา
อ่ะโอเค เดี๋ยวบูธต่อไปที่จะพาไปดูนะครับ ไปดู Honda กัน คืออยากจะให้ดู New Honda Civic นะ เคยเห็น New Honda Civic ยัง
ยังให้เดาราคาปะ
ไม่อยู่เห็นแล้วอะ
<laughs>
Civic เนี่ย คือส่วนตัวแล้วชอบมาก ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเทียบใน segment เดียวกันจะมีอะไรอะ Altis ถ้า I มีงบ 1 ล้านกว่าบาท I จะซื้อ Civic ด้วยความที่เป็น Honda แล้วมันดีไซน์มันแบบดี แล้วขับก็ดี ไอ้เครื่องเทอร์โบมันอะรุ่น generation ก่อนหน้าเนี้ยผมลองขับดูแล้วแบบโอเคเลย พอใจมากๆ
อันนี้คือเขา sponsor ให้พูดเหรอ
ไม่ได้ sponsor ให้พูดนี่พูดเองนะ คือถ้าอยาก spon ก็ได้จะพูดให้ดีกว่านี้
<laughs>
เฮ้ยพี่กุ๊กแต่งตัว ขอถ่ายก็ถ่ายวันนี้ผู้จัดการผมแต่งตัวมานะครับ อันนี้คือทำงานอยู่บูธ
สนใจรุ่นไหนคะ
ฮอนด้า บังเอิญมาก อ่ะรถยี่ห้อต่อไปที่เราจะไปดูนะคือ MG เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากเลย
ทำไมมันมาแรงดีวะมันเกิดอะไรขึ้นเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าทำไมมันอยู่ๆมันก็เต็มถนนแล้วอะตอนเนี้ย
ราคาที่ reasonable มันคุ้มค่ากับสิ่งที่อยู่ได้อยู่มาดูภายในดิ
อันนี้เคยขึ้นแล้วเพราะเรามีเพื่อนที่ขับ
มีเพื่อนที่ใช้ใช่ปะ
ใช่แล้วมันถูกจริงๆด้วยนะ
มันถูก ถ้าอยู่ในราคาเนี้ยอยู่ได้อย่างเงี้ยอยู่เป็นอยู่ซื้อปะ
ซื้อ
เพราะว่าอย่างเงี้ยเหตุผลนี่แหละถึงทำให้ได้เห็นมากขึ้นบนท้องถนน อย่างรุ่นเนี้ยคือรุ่น MG HS เป็นทรง SUV นะครับ คันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ
จำได้ว่า8 ล้านนะเฮ้ย8 แสน
8 ล้าน และอย่างอีกรุ่นหนึ่งที่มาแรงเหมือนกันก็คือ MG5 นะครับ
เออคันนี้แหละที่เห็นเยอะมาก
เห็นบ่อยใช่ปะไม่เหมือนอะไรทั้งนั้น มันเหมือน MG
เอาแพทริกไม่ได้มีคันนี้ที่บ้านเหรอ
<laughs> เอาจริงๆอยากได้นะ
เท่าไหร่อันนี้รู้ปะ
ถามผู้หญิงที่เสื้อฟ้าเนี่ย
เขาน่าจะคุยงานอยู่
เดี๋ยวเข้าไปถามหน่อยเข้าไปถามมาหน่อย
ตอนนี้เหรอ
แล้ว go yes
Dude, they are working, dude.
699,000 7 ล้าน เอ้ย700,000 ไอ MG5 เนี่ยราคา699,000 มันโอเคมาก ๆ เลยอะ you คิดดูมันถูกกว่า Civic อีกด้วยไซส์ที่ you พอเปิดเข้าไปดูอะมันไม่ได้รู้สึกเล็กเลยอะ
อ่ะลองขึ้นได้นะ
you ขึ้นไปนั่งดิ สตาร์ทดิสตาร์ท
<laughs> ใจเย็น <laughs> แต่ข้างในมันสวยนะ
ใช่
เอ้ย you อันนี้มันเป็นคันเล็กของตัวนี้ปะ
ใช่ใช่
เหมือนอารมณ์แบบ Mazda 3ปะ
คือถ้าเทียบนะ ใน segment ที่เท่ากันนะคือจะเป็นเทียบกับพวกHonda City Mazda 2 แต่ you ดูเดี๋ยวว่า you ได้รถขนาดอย่างเงี้ยจะเอ
ใจ ตัวเองมาอีกแล้วครับท่าน
อ่ะโอเคบูธต่อไปที่เรามานะครับ คือ Mazda ตัว Mazda 2 Mazda 3หรือ CX-5 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีความแบบดีไซน์ที่เป็น unique ของมันนะ
อืม
คือ you รู้เลยว่ามันอยู่ขับ Mazda มา
อืม
you ดู line-up ของเขาดิทุกๆคันกระจังหน้าไฟหน้าบ่งบอกถึงว่าเป็น Mazda
อืม
อันนี้เป็นตัว Mazda 2 นะครับ จริงๆไอ้ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Mazda มันเล็กไปหน่อยอะเอาจริงๆลองขึ้นไปนั่งดิ
เราเคยขับมาล่าสองเลย
ไม่ อยู่ขึ้นไปนั่ง
Yo, bro, I drove that before, bitch.
<laughs>
เออมันเล็กมากๆอะเล็กเกินอะ
สตาร์ทที่สตาร์ทสตาร์ท
มึง อย่าแกล้งครูอ๋อแต่ว่าอย่างน้อยก็มีไฟฟ้าแบบนี้แล้ว Oh my god แต่ว่า you มันเล็ก
<laughs>
ข้างหลังอะเล็กสุดๆอะ
นั่งสบายจังเลย <laughs> ไม่คือในราคาของมันใน segment ของมันอะมันแคบไปอะ
ใช่ใช่ใช่
test โช้ค เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นดีกว่ามาสด้า3ไปไหน อ๋อโอเค เป็นสีใหม่ของทาง Mazda เลยนะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะไม่มี sunroof นะครับ แต่รุ่นนี้จะมี sunroof มาให้แล้วไม่เพิ่มตังค์ สักพักกางเกงขาดเนี่ยดูข้างบนเปิดได้ด้วย สมมติขับรถไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ you อยากจะแบบรับลม แต่ถามว่าพื้นที่อ่ะเอาจริง Mazda ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ พื้นที่ในการนั่งข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
มันดูแคบอะข้างหน้าแคบมาก
มันดูแคบ
อันนี้มาด้า3มาด้วยใช่ไหม
ส่วนตัวผมอะเป็นคนที่นั่งรถแคบๆข้างหลังแล้วอะเวียนหัว เป็นปะ
อืมไม่เป็น
ไม่เป็นหรอกไอเป็น อ่ะเดี๋ยวบูธต่อไปที่จะไปนะครับ บูธไหนดี เฮ้ย ดูมีรถบ้านด้วยอะ dude มาแคมป์กันหน่อย คือตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่บูธซูซูกินะครับ โคตร vibey อ่ะซื้อนี้ไปใช่ปะแล้ว you ก็ไปแคมป์
you คิดว่าราคานี้เท่าไหร่แล้วว่า1.4 ล้าน
ใช้ว่าประมาณ1.7 ล้านโทษนะครับ อันนี้สอบถามเรื่องตัวรถนี้ได้ไหม
ได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าตีขึ้นมาเนี่ย built-in แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์พวกแผงไม้อะไรพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ800,000 รวมราคา
ครับ 800,000
What?
รถแล้ว แต่ว่าไม่รวมพวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นพ็อปอะไรพวกนี้ครับพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ไม่รวม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ขึ้นไปได้ไหมครับ
ขึ้นได้ครับ
โอ้ยกางเกงจะปีก คือคิดดูเลยอยู่ไปใช่ปะเอ้ยเธอเอากาแฟดริปไหม กินเค้กหน่อย <laughs> คันนี้มีราคาที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ 800,000 กว่าบาทเนี่ยเขาเดินระบบไฟให้เรียบร้อยเลยโอ้โอเคถ่ายไปข้างหลังถ่ายไปข้างหลังเร็วเร็วเร็วถ่ายไปเร็ว
อ่ะไปขอ IG เรา งานมึงอ่ะไปขอ IG
ได้วันนี้ต้องคนละ IG
กระจอกมันเป็นชีวิตประจำวันของเราเลย
แม่งคนนี้คือเขาเซียนน่ะนึกออกปะ
โอ้โห ไม่เราแค่เปิดหน้าเขาก็แจก IG ให้แหละ
รับผมเป็นศิษย์ด้วยครับอาจารย์
ยากเลยต้องไปศัลยกรรมหน้าเยอะมากเลยลูกแล้วเราจะไปดูอะไรกัน
ไม่แค่อยากดูเพราะอยากได้ไม่รู้ทำไมแต่อยากได้อะ พูดเลยไม่เอาแล้ว RS CLS เลยไม่เอาจะเอาคันนี้อ๋อ เอ้แต่อยากได้จริงๆนะเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาพื้นที่ข้างหลังน้อยนะครับแต่สมมติ you อยากจะแบบเอ้ยเธอวันนี้ไปอีเกียไปเดินเล่นดีกว่า you ขนของกลับมาบ้านเลยอย่าลืมนะครับอีเกียถ้าอยาก sponsor ผมนะครับ ไปบูธอื่นดีกว่า
เอาที่เพื่อนสบายใจครับ
คืออีกคันนะครับที่น่าสนใจที่มาแรงอยู่นะคือ Nissan Almera นะครับคิดว่าไอ้กระโดดเกงจะปีป่ะ
อยากรู้ก็ต้องลอง โอ้ยเสียดายนึกว่าจะขาด
แต่คือจะบอกว่าที่เมื่อกี้เราดูอ่ะมันจะมี AMG 5 อะไรพวกนี้ใช่ปะที่ราคาใน segment ที่เท่าๆกันซึ่งคันนี้ก็น่าสนใจนะแบบด้วยพื้นที่ข้างในเนี่ยถือว่าใหญ่กว่า Mazda 2 นะคือในราคาที่เท่าๆกันเนี่ยทาดา พื้นที่มากขึ้นแบบดูใหญ่ขึ้นอ่ะราคาก็อยู่ประมาณเนี้ย600,000 แต่กล้องเล็งไว้เลยนะครับเจมเล็งไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองเขาเดินเดินไปพูดไปแล้วให้เจมตก <laughs> ก็คันนี้เป็น 91 รหัส 992 นะครับ เป็น Carrera GTS คือในบรรดา Carrera ในรุ่นนี้จะแรงที่สุด แต่ที่เราเห็น option คันนี้เนี่ย สีจะเป็นสี Guards Red นะ ล้อเป็นล้อ center lock ด้วย มาดูข้างใน คือคันนี้จะ option จะเป็นหนัง Alcantara เยอะ อย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่าหนัง Alcantara เดินด้ายด้วย stitching สีแดง ตรง steering wheel ก็เป็น Alcantara เฮ้ยจริงๆมีอีกคันที่อยากได้นะ คือ Boxster ช่วงเนี้ยอินกับรถเปิดประทุนนะไม่รู้ทำไม ด้วยความที่ Boxster T อะราคาสตาร์ทมันไม่แพงมาก แล้วตัวเกียร์ manual มันถูกกว่า
Manual นี่คือแบบตรงข้างๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พูดเรื่องรถไฟฟ้าไปเยอะนะครับ อย่างของ Porsche เนี่ยที่เราเห็นบนเวทีอ่ะเห็นคันแดงกันปะนั่นคือ Taycan เดี๋ยวเดินไปดูกัน
นี่คือไฟฟ้า100%
yes
อ๋อ
คือจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้เทียบกับไอ้ Audi มันจะเป็น e-tron ตอนนี้ Taycan ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นไฟฟ้าทั้งคัน
รถแต่ละแบรนด์อ่ะมันต้องมีระยะแบบต้องชาร์จไม่เหมือนกันปะ
ใช่อยู่ที่แรงม้าด้วย อย่างเช่นคันนี้มันจะมีเคลมไว้อยู่เลยว่าแบบระยะทางที่เขาเคลมขับเคลื่อนไฟฟ้าได้ 485 กิโลเมตร
อ่ะแต่ว่าอันนี้คืออยากรู้จริงๆถ้าเกิดว่ามันดับกลางทางอ่ะต้องทำยังไง
รถสไลด์ครับ
แต่ว่าคือมันเหมือนมันมีคล้ายๆแบบอารมณ์แบบว่า portable
มี
อ่ะมีด้วย
แต่ชาร์จนานมากชาร์จทั้งวันกว่าจะเต็มใช่
แต่ว่าแบบเพื่อที่จะเอาตัวรอด
มันไม่มีใช่ มันไม่มี fast charging แต่ว่าด้วยคันนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่ Taycan ธรรมดาด้วย คันนี้มันคือ Taycan GTS fast ก็คือเร็ว คันนี้ดูข้างในมันเล่น Alcantara คล้ายๆไอ้ Carrera GTS เลยนะ เรามาดูภายในกันนะครับ มี passenger display ด้วย
อืม
คือทุกอย่างมาดู futuristic ใช่ป่ะ มาได้อารมณ์แบบว่า future
อืม
หนัง Alcantara นี่เป็น option stitching แดง option ทุกอย่าง option สตาร์ทที่สตาร์ทสตาร์ทไปลงเราเสียเงินพี่ดามนะ ไม่ใช่แพทริก ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปที่บูธโตโยต้านะครับ คือจริง ๆ แล้วบอกให้ว่างานเนี้ยก็โอเคเลยนะ แบบมาหลายแบรนด์นะ จริงๆนี่ยังเดินไม่หมดเลยเนี่ยแอบเมื่อยเลยนะเนี่ย
ก็เดินตั้งแต่บ่ายโมงยัน6 โมงทุ่มหนึ่งแล้ว
ยังไม่ได้ IG พริตตี้สักคนเลยนะ
อ่า
ดูนี่ก่อน Toyota Corolla Cross
อ๋อของแพทริกก็คือ GR อะไรสักอย่างปะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เกี่ยว อันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบ GR Sport แบบชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปรียบเทียบ GR ก็เหมือน AMG ของเบนซ์1ล้าน2สตาร์ทดิสตาร์ทสตาร์ท
มึง
แต่คือไม่ชอบรูปลักษณ์คันนี้สักเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวนะคือได้ GR Revo อ่ะ นี่ไง <laughs> อยากได้อ่ะ ไม่รู้อะอยากได้รถที่แบบไปวิ่งออฟโรดได้อะไรอย่างเงี้ย และคันนี้มันเป็น GR มัน develop มาแบบ
มี GR ด้วยเหรอกระบะ
เออ นี่ไง
GR
นี่ไงแบบ GR <laughs> รุ่นนี้เป็นแบบ4ประตู คือ you เอาอันนี้ไปใช่ป่ะ you เปลี่ยนยางแบบ all terrain you ไปวิ่งออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยสบาย ขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
ข้าเหนื่อยแล้วว่า
ขึ้นไปนั่ง อย่าบ่น
โอเคแล้วเราต้องรีวิวยังไงบ้าง
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
ไม่ต้องพูดเรื่องคันนี้แล้วเราว่ายูรีวิวคันนั้นให้เราหน่อยดีกว่าเก๋มากเว้ย
มา <laughs> คือกูอยากได้กระบะ
แต่กูอยากได้คันนั้น
อ๋อนี่เขากำลังรีวิวอยู่เลย เราต้องไปดูเอาผ่าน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 เอ้ย มันไม่มีเนี่ยว่ะ มันต้องไปดูไอ้นี่Lexus ดูอันนี้คือ Lexus ฮู้ฮู้เฮ้ย สบายมากเลยอ่ะ จริงๆจะขับเองก็ได้นะเนี่ย ตัวนี้เป็น LM 300H นะครับเป็น Lexus
คิดว่าราคาเท่าไหร่คิดว่าราคาเท่าไหร่
5.5 ล้าน
เฮ้ยรู้ยังไงวะ
เก่ง
ไม่หรอกมันเขียนอยู่แล้ว
ไม่ได้เขียนเว้ย รู้ราคา 5.5 ล้าน พี่ดาวลองขึ้นมานั่งดิ
เดี๋ยวเรานั่งข้างหน้าให้
เออนั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า interior แบบสวยมากในสตาร์ทที่สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท อันนี้สำหรับแบบครอบครัวนะครับ มีป๊าป๊ามาม่ากงอาม่าอาซงอาซอ <laughs> ก็คือแบบนั่งได้ อันนี้จะแบบครอบครัว แต่ถ้าเรามาดูคันนี้นะ คันนี้จะเป็นแบบออกแบบสำหรับผู้บริหารมากกว่า คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นนั่งสองคนเลย พี่ดาวขึ้นมานั่ง เป็นไง
รู้สึกแพง
ใช่คือระบบ infotainment หรืออะไรข้างในเนี่ยมันด้วยแค่ลำโพงมันก็แบบล้ำมาก คือบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยมันแตกต่างอะไรจาก Alphard ใช่ป่ะ นี่ประกอบญี่ปุ่นหมดเลย แล้วก็บวกกับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยมันซับเสียงเยอะมาก เสียงมันจะเงียบมาก เบาะนวดไฟฟ้าด้วยเป่าลมเบาะเย็นเบาะร้อนนะครับมีหมด คือเนี่ย you จะแบบแต่งหน้าเธอเติมแป้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดูซิมีลงมีรอยที่คอไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> และแน่นอนนะครับมันเป็น glass roof เวลาไปต่างจังหวัดเลยนะครับ อยากเอาหัวโผล่มาข้างบนก็ได้ แล้วพอรถเบรกก็ <laughs> คือสมมติว่า you นั่งใช่ปะแล้ว you ก็แบบมี girls dancing around here <laughs> คือจะบอกว่ามันไม่เหมือน Alphard ไม่เหมือนเลยก็คือแบบการ build quality มันต่าง นี่คือเหตุผลที่มันราคาต่างนะครับ ใน Toyota ชอบให้ JBL อะไรอย่างงี้มาใช่ปะอันนี้เนี่ยจะให้ของ Mark Levinson ว้าว ว้าวใหม่ดิว้าวใหม่
<laughs> ไม่
โอเค ลง คันนี้จะเป็น5ล้าน5คันนั้นจะเป็น6ล้าน5นะครับคันนั้นจะแบบเหมาะกับแบบผู้บริหารมากกว่าคือมาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็เป็นไฮไลท์แน่นอนเราพูดถึงรถไฟฟ้ากันบ่อยมากเลยตอนนี้อันนี้เป็นของ Lexus นะครับ NX 450h นะครับเป็น plug-in hybrid
เออสวยเลยนะ
เป็น SUV แน่นอน practicality ขึ้นไม่นั่งขึ้นไม่นั่ง เป็นไงชอบปะ
ไม่ชอบ <laughs> ชอบชอบชอบ
ไหนฟังเสียงสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
ต้องเหยียบเบรกก่อนด้วยปะ
ไหนลองเหยียบเบรกดิ ลองเหยียบเบรกจริง
ไม่
เหยียบเบรก please เดี๋ยวกูเหยียบให้เองเลย
อ่ะเหยียบดิเหยียบเหยียบเหยียบ ถ้าเกิดมันสตาร์ทขึ้นมาคือยังไง
มันไม่มีเสียงสตาร์ทนั่นแหละคลิปไม่งยาวมากอะเรื่องตัวเลขผมไม่อยากอธิบายเยอะนะครับเพราะจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาเดินมาดูนี่ดีกว่า Ora Good Cat จะบอกให้ลองขึ้นไปนั่งดูแล้วอยู่จะเปลี่ยนความคิดเลยขึ้นไปนั่ง
มึงจะเอาจริงเหรอ
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง อันนี้คือ Ora Good Cat นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 1,059,000 บาทเป็นไงมีลมออกมาด้วยสตาร์ทที่สตาร์ทสตาร์ท คันนี้เป็นไฟฟ้ากล้อง360ด้วยนะครับนี่เขาสตาร์ทโชว์เนี่ยเห็นนะบีบแตรดิ
มันกวนตีนอะ
ในเนี้ยคือจะบอกว่าตอนนี้มันมาแรงนะคือ Good Cat เริ่มเห็นวิ่งบนถนนเยอะขึ้นแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่
กูไม่ขึ้นนะบอกไว้ก่อน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ BMW นะครับคือตอนนี้รถไฟฟ้าเยอะมากสวัสดีครับอันนี้รถรุ่นอะไรครับ
เป็น X3 ค่ะ เป็นไฟฟ้าล้วนค่ะ
อ๋อ โอเคนี่เห็นนะตอนนี้รถไฟฟ้าเยอะมาก
ช่วงนี้น้ำมันแพง
ใช่ช่วงนี้น้ำมันแพงพูดถูกครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ก็จะบอกว่าอยู่มองไปทุกที่อ่ะ plug-in hybrid plug-in everything is ไฟฟ้าต่อเดินมาต่อ โอเครุ่นนี้คือ BMW i4 นะครับซึ่งเป็น electric มาดูรถกันมาดูรถกันอยู่คิดยังไงกับกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น อีกหน่อยอ่ะรถข้างหน้าเนี่ยจะไม่มี radiator ข้างหน้าไม่จำเป็นแล้วไงนึกออกใช่ปะคันนี้อยากดูคันนี้อยากดูคันนี้ แต่ที่เคยบอกนะอยากได้รถเปิดประทุนมากพี่ดาบลองนั่งดูแล้วลองคิดสภาพตัวเองแบบขับรถเปิดประทุนอะ
มึงกดบีบแต่แล้วจะกระทืบให้ตายเลย
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทฟังเสียงสตาร์ท
ทำไมคุณไม่เข้ามาเองล่ะครับ
คันนี้คือเป็น 4 Series คือเป็นรุ่น 2 ประตูเนี่ยแหละเป็น coupe แต่รุ่นนี้เป็น
อ๋อโอเค
Cabriolet คือมันจะเปิดประทุนได้ใช่ใช่นะ interior อะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลย
กูอยากจะฆ่ามึง สองรอบแล้วนะ ครั้งนี้กูแอบอายวะ
คือจะบอกว่าคันนี้ชอบพี่ดาบว่าสวยปะ
มันก็ถ้าเกิดให้พูดจริงๆก็ไม่
ไม่ได้ชอบ
ได้ชอบ
อ่ะเดินต่อ คืออย่างที่ชอบของในงานนะคือชอบบูธมินิดูบรรยากาศดิแต่งเหมือนแบบคาเฟ่อะมันดูชิคดีอะดูว่ามันเข้ากับรถแบบเงี้ยอยู่ลองไปเดินไปดูนี่ลองเดินไปดูนี่ เป็นอีกคัน ไม่ให้ลองนั่งอยากให้ลอง feel ไม่ยุ่งจริงสัญญาเดี๋ยวเอาไปนั่งฝั่งนู้น
เคยขึ้นเหรอเฮ้ยแพทริกมึงอ่ะนั่งนี่
ไม่เอาดีๆเอาถ่ายดีๆถ่ายดีๆ จะกลัวอะไรวะแต่รู้สึกว่าคันมันเล็กไปสำหรับเราปะวะ
เหมือนแบบว่าสำหรับสองประตูเอ้ยสองคนอะไรอย่างงี้ป่ะรถแบบเนี้ย
เออใช่ใช่แต่จริงๆคันนี้ก็ดูน่าจะขับสนุกนะเปิดประทุนลองสตาร์ทที่สตาร์ทแต่รู้สึกว่าลมมันจะเข้าหัวเยอะมากเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แน่ ระแวงมากตอนเนี้ย
อะไร
CP คืออะไร
กูว่าแล้ว
แม่ง
โอเคเดี๋ยวให้ดูแบบคาเฟ่ โอเคตอนนี้ก็อยู่กันที่บูธจี๊ปนะครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เซินสวัสดีครับพี่เซินสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือเราเห็นพี่เซินบ่อยๆนะใน YouTube หลายๆช่องนะครับพี่เซินชอบไปออกบูธโรลส์รอยใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
Millennium เนี่ยเป็น Authorized Dealer ของ Jeep แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วพี่เซินก็เป็น Manager แล้วที
ใช่ครับที่จี๊ป
่ Jeep
ใช่ครับ เราเรียกว่าเป็นผู้จำหน่ายจี๊ปอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่เป็นผู้เดียวเลย
เป็นรุ่นแรกที่เราจะดูคันนี้ไม่มีประตูเหรอครับ
คืออย่างนี้ จี๊ปเนี่ยที่เราถอดประตูถอดหลังคาออกเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าจี๊ปสมัยก่อนมันคือคอนเซ็ปต์ก็คือรถน้ำหนักเบาวิ่งขับสี่สะเทินน้ำสะเทินบก ด้วยความที่เป็นจี๊ปแบบนั้นเนี่ยพวกจี๊ป MB หน้าตาแบบสมัยก่อนเนี่ยก็เลยวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนใช้ชื่อใหม่ว่าชื่อ Wrangler โดยที่ Wrangler เนี่ยคอนเซ็ปต์ของจี๊ปก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือสามารถถอดประตูได้ ถอดหลังคาได้เป็นชิ้นเลย แล้วก็วิ่งแบบ freedom
วิ่งแบบพลังใบ
วิ่งกับพลังใบ
<laughs> คือวิ่งแบบเปิดทุกอย่างได้เลยประตูยังถอดออกได้เลยนะครับ
ใช่ ถอดน้ำหนักเบาเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด
น้ำหนักเบา
โดยความพิเศษของคันนี้เนี่ยมันจะเป็น Wrangler ที่ชื่อว่ารุ่น Rubicon Rubicon จะเป็น sub model ก็คือเป็นเหมือนรุ่นที่ลุยได้ดีที่สุดมาพร้อมออปชั่นออฟโรดที่ดีที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นยางที่เป็น mud terrain มาให้เลย
อ๋อ
ติดรถมาเลย ระบบ sway bar ซึ่งปลดเหล็กกันโคลงได้ สามารถให้ตัวล้อได้สูงสุด
แล้วก็มีระบบ infotainment อะไรมีหมดเลยนะ
มีหมดครับ Apple CarPlay Android
สุดยอดอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับก็คือขับสบายมีแบบ
เกียร์ออโต้
manual ไหมครับหรือไม่มีด้วยครับ
มีครับ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งเข้ามา
อ๋อไม่ได้สั่งเข้ามาอย่างนี้อย่างถ้าคันอย่างเงี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาเนี่ย เบลฟอร์ดเขายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่าคร่าวๆเราบอกให้ประมาณสัก5.1 ล้าน5.2 ล้าน
อ๋อ
โดยประมาณ
ประมาณ5.1 ล้าน5.2 ล้านนะครับ
ใช่ครับ
ได้ลองสตาร์ทอารมณ์ <laughs> อารมณ์เหมือนกับแบบขับไปทะเลอะไรอย่างงี้นะ
เออ
ชิลๆอันนี้คือ
เป็น Wrangler Rubicon เหมือนกัน
เป็น Wrangler Rubicon เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะมีประตูมีหลังคาอยู่
ใช่ เราไม่ได้ถอดออก
แต่คันนี้ก็สามารถถอดอย่างนั้นก็ได้
ถอดได้เหมือนกันใช่
ถอดเองได้ป่ะครับหรือว่าต้องให้ที่ศูนย์ถอด
ถอดได้ไม่ยากเลย
อ๋อ
มีน็อตตัวหนึ่งปลดสายไฟดึงออกได้เลย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นรุ่นน่ารักหน่อยที่เป็น iconic design ก็จะเป็นสองประตูทีเดียวก็น่ารักดี
เออคันนี้ก็สวยดีน่ารักดีข้างหลังก็มีเบาะได้เหรอ
มีเบาะครับ อันนี้เราก็ถอดแต่หลังคาแต่ประตูไม่ถอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เอา surfboard ใส่ข้างบนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะโอเคงั้นขอบคุณพี่เซิร์นมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้มีรถให้ไปลองขับ
ได้โอเคเลยถ้าอยากเห็นไปออฟโรดนะครับติดตามชมนะครับโอเค
นะฮะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ใน Rolls Royce Black Badge นะครับ Ghost Black Badge
พี่ครับ เดี๋ยวตรงไปข้างหน้านั้นเลยนะครับ
เลี้ยวขวานี่นะครับซอยนี้
ใช่ใช่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวส่งพี่ดาวตรงป้ายรถเมล์นี่นะ ก็อยากจะปิดคลิปเป็นแค่นี้นะครับไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Draft Eugene ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าเรียนรู้วิธีล่านะครับ ติดตามช่อง Draft Eugene นะครับ กดลิงก์ไว้ให้ขอบคุณมากนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
มี10 บาทไหมค่ารถเมล์
<laughs> โอเค